สวัสดีนะคะ อนุโมทนาบุญกับพี่โอด้วย
โอ้อนุโมทนากับพี่เลยนะ
พี่เพชร พี่เพชร
พี่เพชรเนี่ยรุ่นเดียวกันแหม
อ่าสัมสัมภาษณ์
หน้าเด็กเก่าเรียกพี่โอพี่เลย
เอ้ย สัมภาษณ์หน่อยเร็วพี่โอ เข้าแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ในปฏิบัติใหม่ๆได้ประโยชน์ยังไงกับชีวิตตัวเองบ้าง
เข้าแล้วเหรอ อ๋อมันมัน ได้มันดีขึ้นคือว่ามันสงบลงมันโทสะน้อยลง
อืม
มัน รู้ทันอารมณ์เร็วขึ้นอุเบกขาเร็วขึ้น
นี่ นี
เนาะกับสิ่ง่ที่มากระทบที่เราไม่พอใจอ่ะ
อ๋อ อุเบกขาได้เร็วขึ้น
อุเบกขาที่เร็วขึ้น
แสดงว่าแต่ก่อนนี้เราแตะเบรกมา
อันนี้ โอ้โหเมื่อก่อนร้อยยี่ไม่มีเบรกเลย
เหรอ โอ้โห แล้วทำไงคะ หมุนเลย
ล้อปัด
ชนเลย
ทีนี้มาเข้ามาเข้าหกเจ็ดครั้งแล้วค่ะหกเจ็ดแปดครั้งแล้ว
อ๋อ อนุโมทนาบุญด้วย สุดยอดมากเลยพี่เขานั่งอยู่ข้างหลัง
ดีดีใครมีโอกาสมาใครมีโอกาสมาเป็นวาระที่ต้อง ต้องมาของมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ต้องมา
เขาเรียก ของมนุษย์เกิดต้องมา อ๋อนี่
ต้องมาต้องมาเลยมันงั้นเสียชาติเกิด
อืม
เกิดเลยเนี่ยจริงๆนะจริง
เป็นไงล่ะ
อยากบอกให้คนที่ต้องความความสุขที่แท้จริงเนาะ
จริง รู้สึกขนลุกเลยขนลุก
ขนาดพี่น้องพ่อแม่ตัวเองบอกยังไม่มาเลย
เป็นธรรมดาคนใกล้ตัวจะยังไม่มาจนกว่าเราจะเปลี่ยนแปลง
ธรรมดานะนะ เราเราจะเคารพ เคารพวาระของผู้อื่นพระอาจารย์บอก
ใช่ค่ะ
ให้เคารพวาระของผู้อื่น
เป็นธรรมดานะคะ เราต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ก่อน
ใช่ เปลี่ยนตัวเองก่อน
แล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะตามเรา
จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรา
ที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรที่บ้านก็เป็น
add ไลน์ add ไลน์กันพอละ
โอเคอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะ